สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้อากาศดีครับ อากาศใช้ได้เลยมื้อนี้ ตื่นขึ้นมากอะครับ หมอกลงครับ หมอกลงขาวจุนพูนไปหมดเลยครับ ครับ หมอกลงแต่เช้าเลยมื้อนี้ขนาดบ่หนาวเลยนี่ ฝนตกคือว่าล่ะฝนตกมาสองมื้อมันก็เลยหมอกเลยลงมื้อนี้ เหลียวไปทางพุ่นหมอกขาวหมดครับ หมอกขาวจูนพูนทางพี่ก็หมอกลง แม่นี่ลูกเก้าโตตีกันจนหัวแตก คืนนี้ประมาณสองเดือนมั้งครับ ฝนตกน้ำก็ มีแหน่จังหน่อย ช่วงฮอดเมษาแห้งพอดีน้ำครับอยู่นี่สิเหลือแต่บ่อบงบ่อใหญ่ๆนะ แมวสามตัวเพิ่นเอามาปล่อยไว้ ไก่ก็เหลือบ่หลายแล้วครับ สามมื้อที่แล้ว เพิ่นอยู่สระบุรีเพิ่นขี่รถมาเอาไปสามตัวครับ เอาบักสาบ่มีต่อไปเอาบักสองโลเก้าไปแล้วก็เอาบัก เหลืองมาใหม่ไปครับ สามตัว แล้วมื้อก่อนนั่นก็ส่งบัก เหลือง บักเหลืองเขียวนั่น ไป นนทบุรี ตัวหนึ่ง เมื่อวานนี่ก็ส่งบักเยี่ยแดงบ่แม่นเยี่ยแดงเยี่ยดำกับบักสาวมาใหม่อีกตัวหนึ่งส่งไป บุรีรัมย์ ส่งไปบุรีรัมย์สองตัวเมื่อวานนี่ช่วงเที่ยง แถวสตึก มันอยู่สตึก นี่ครับก็เหลือซ้ำนี่แหละครับนี่ ครับ เหลือบักแดงหน่อยตัวนี้มันลายตัวเมียผมเลี้ยวมาขอบมันครับนี่ มันลอยสูงครับนี่สองตัวนี้สองโลสอง ไอ้ตัวนี้สิไปประมาณสองโล ห้าพุ่นละ เราก็มีบักแดงน้อยอีกตัวหนึ่งบักแดงเข้า แดงเข้าอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็สิอยู่ประมาณ ตอนนี้สองโลสามสามขีด ทางนี้หางกิน ตรงนี้ก็บัก สามาใหม่เมื่อวานนี่ครับ นี่สองเจ็ดสองแปดครับนี่ ร้อยสูงร้อยใหญ่ร้อยงามครับ ตัวหักไปมิลหนึ่งขางหนึ่ง มันกระโดดค้อน ไปตำยังบุหัก ปั๊มมาทีเดียว แล้วมื่อนี้เสียวไปปั๊มล้อมึงอยู่ สูงร้อยพอดีเลยครับนี่หุ่นมาตรฐาน แล้วก็เหลือบักเยี่ยบักเยี่ยกับติดสู่ใกล้แล้วครับ บักเยี่ยแดง เห็นหนาใหม่ๆมันก็เลาะแล้วเยี่ยแดง เนี่ยครับเป็นหนาใหม่ๆมันก็เลาะแล้วเนี่ย ออกมาแล้วเนี่ย มันบ่เหลือครับเมื่อวานมัน ปั๊มมันเมืองกับบักโตมาใหม่อะหาหน้าที่ มันบ่เหลือมันก็ตีดีอยู่ครับนี่ ตีลำใหญ่คือเก่าอยู่ มีลูกหนา ตัวขาสีอ่อนจังน้อยแค่นั้นล่ะ ก็เหลือซ้ำนี่ล่ะครับไก่อ่ะ ว่าสิไปเอาตึงเขามาอีกยักโตหนึ่งอยู่มันมีอยู่โตสองโตนี่ล่ะคอกบักไก่ คอกซุ้มไอ้บัก เหลือง บักเหลืองไอ้เขียวอะครับ คอกนั้นมันเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าโตนี่ล่ะแต่ว่ามันทันสู่ไก่หรอกแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่สู่ไก่แล้ว ว่าสิไปเอามื้อนี้ล่ะ เอามาตัวหนึ่ง ส่งเพิ่นหมดแล้ว เหลืออยู่สี่โต ห้าโตกับบักเยี่ย ไก่นมก็ไปแล้วสองโตสามโตไปแล้ว บักแก่ว่ามีต่อไปแล้ว บักเหลืองก็ไปแล้วบักเหลืองหางดำก็ไปแล้วนี่ครับเหลือซ้ำนี่ละบัดนี้ไก่นุ่ม นอกนั้นก็เหลือแต่ไก่น้อย เหลือไก่นุ่มซ้ำนี่แหละครับ บรรยากาศข้างๆเนี่ยโอ้หมอกลงมัน หมอกลงมันมาหนาวดิครับ ซื่อๆอยู่ หน้าแดงแป๊ดเลยเบิ่งนี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมอย่าลืมกดซับกดตะไคร้กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม